สวัสดีครับเดี๋ยวพี่อาร์มแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับ ภารกิจที่ 281 และ 282 นั่นเอง เดี๋ยวเราไปลุยภารกิจที่ 281 ก่อนนะครับ ภารกิจที่ 281 ทำรูปปั้นศัตรู เจอกับ tier 2 Undead Thief นะครับเกาะกระดูกโดน unit ได้ทุกรูปแบบยกเว้นอาร์ชิดอน ซึ่งนั่นก็จะเป็นปัญหานะครับกับการที่เราไม่สามารถใช้อาร์ชิดอนได้ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูก่อน ถ้าแพ้ก็ค่อยมาว่ากันนะครับว่าจะอัพซื้อ skin หรือไม่ โอเคทำลายรูปปั้นศัตรูภารกิจไม่มีอะไรมาก ฝั่งเขาก็มาเป็นเกาะกระดูกครับ ตามที่ภารกิจได้กำหนดเอาไว้นั่นเอง ทีนี้เราก็มันไม่น่าจะเป็นภารกิจอะไรที่ยากเท่าไหร่ เพราะว่าเราสามารถที่จะเข้าไปจู้เขาได้นะครับ เข้าไปฆ่าคนเก็บแร่เขาได้ ทีนี้ถ้าคนเก็บแร่เขา ไม่เยอะ เราก็น่าจะสามารถชนะได้แบบสบายๆ พยายามฆ่าคนเก็บแร่เขาได้เยอะๆนะครับหวดไปก่อนหนึ่งที120เต็มหลังครับ หวดเข้าไปหนึ่งทีตายครับผม120บวก60กลายเป็น180ตายแน่นอน โอเค แล้วเขาก็จะขึ้นมาเป็นผีผุดด้วยนะครับ ไม่ใช่ผีผุดผีเดินผีเดินเดินธรรมดาเฉยๆยังไม่ผุดครับพี่อาร์มจะเน้นไปทางจอมเวทนะครับ เพราะว่าจอมเวทน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะที่สุดแล้วกับการต่อสู้ครั้งนี้ล่อเขาขึ้นมาครับล่อเขาขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ลงมาแล้วก็หวดหลังหนึ่งทีแบบนี้ ระหว่างทางก็อาจจะมีเจ็บมีตายกันบ้างแต่ไม่เป็นไรเพราะเราก็ได้สร้างซอสบอร์ดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ฝั่งเขาก็จะไม่บุกเข้ามาหาเราหรอก เพราะเขาก็กลัวเราหรือเปล่า เอาแล้วเพื่อนเรามาตีเขาถึงนี่ทำไมครับ กลับบ้านสิครับเพื่อน จอมเวทออกมาก่อนครับ เราก็หมุนหมุนมาอยู่แถวนี้แหละครับ คนจอมเวทคนแรกเรากำลังจะได้มาทำไมคนเก็บแร่เขาไม่ยุบเลยครับ มันสร้างมาได้เรื่อยๆเนี่ยแต่พี่เขาหัวพี่ก็เถื่อนนะครับโอเคตายกันไปก่อน แต่ถ้าคนเก็บแร่ฝั่งเขาตายไปนี่ก็จะเกิดมาเป็นซอมบี้นะครับ ถ้าปริมาณเขาซอมบี้เขายังเยอะอยู่แบบนี้ เราก็น่าจะจัดการเขาได้แบบลำบากยากเย็นพอสมควร พวกซอมบี้ก็โดนเราตีกลายเป็นผีคลานไปเยอะแยะนะครับ3คนเล่าจอมเวทเอามาบุกเลยดีไหมเอ่ย ไม่เป็นไรหรอกเราบุกทีเดียวเอาชนะเลยก็ได้ครับ มันก็น่าจะเป็นไปได้นะกับการบุกทีเดียวแล้วชนะนะครับ ถ้าเรามีจอมเวทสัก7คนอะไรอย่างนี้นะครับ ไปไปมาๆนี่จอมเวทพี่อาร์มสร้างคนที่3แล้วนะ ฝั่งเขานี่ยังวนเวียนอยู่กับการสร้างคนเก็บแร่อยู่เลยครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าฝั่งเขาไม่ได้สร้าง unit ต่อสู้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็สร้างเป็นคนเก็บแร่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนเก็บแร่ไม่เกิน5คน ฝั่งเขาจะไม่สร้าง unit ต่อสู้ครับ มันเป็น trick มันเป็นสิ่งที่เราต้องรู้ในการต่อสู้ ในการศึกครั้งนี้ตายเลยครับ การต่อสู้อะไรครับ จอมเวทตั้ง4คน โอ้โห ฝั่งเขาก็ไม่กลัวเรานะครับ ไม่กลัวก็ดีแล้วครับ บึ้มซะโอเค มันก็จะกลายมาเป็นซอมบี้เนาะ ดีแล้วล่ะเขาไม่กลัวเราดีแล้ว เราไม่ต้องไปสนใจเขาครับ ซอมบี้ไม่มีทางสู้ได้แน่นอน เพราะว่า unit เราเก่งเราโหดเราเถื่อน แต่เราจะมาฆ่าคนเก็บแร่เขา เก็บแร่ทำไมตายซะ จอมเวทมาอีกหนึ่งครับ โอ้หนีกลับบ้านครับหนีกลับบ้านครับหนีทำไมครับผม หนีทำไมครับตีไม่โดนด้วยลุยเลยไม่ต้องรอจอมเวท5คนนี้ก็โหดสุดแล้วครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับยืนมันอยู่อย่างนี้แหละครับกันแม่งเขายิงใส่จอมเวทเราได้แบบง่ายๆครับ โอ้โหเข้าหัวจอมเวทเมื่อกี้นี้ บอกแล้วว่าเขาโหดครับผมบอกแล้วว่าเขาโหดโอเคทีนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรมั้งนั่นแหละระเบิดระเบ้อกันเข้าไปครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับเขาอาจจะเกิดขึ้นมาเป็นผีผุดผีคานผีเดินผีอะไรก็แล้วแต่ให้เขาเกิดขึ้นมาเราใช้จอมเวทรัวเวทใส่อย่างเดียวเรียกได้ว่าบึ้มหายบึ้มหาย โอเคจบครับไม่น่ามีปัญหาอะไรฝั่งเขาก็มีจอมเวทมาเหมือนกันนะแต่ว่ามาช้าไปแล้วเพื่อนตายยังไม่ตายครับยังไม่ตายแต่ว่าป้อมแตกก่อนโอ้ที่12นาทีก็ถือว่าใช้ได้ครับนานอยู่281ผ่านต่อไป282ภารกิจที่282ครับเอาชีวิตรอดยิ่งกว่าพระอาทิตย์ตกดินเจอกับวูดแลนด์ครับ แล้วก็มี United ทีมมาร่วมด้วยนะครับก็คือเกาะไม้เกาะคนป่าเราจะได้เจอกับ mini woodland แล้วก็ mega unit นะครับมีทั้งตัวจิ๋วนะครับแล้วก็ตัวยักษ์นั่นเองมาสู้แล้วก็เล่นแบบ deathmatch สร้างได้ทันที control unit ได้ทุกรูปแบบ ไม่เอาไม่ซื้อไม่สกินก่อนแล้วกันนะครับมาถึงเอาเป็นจอมเวทก่อนเขาจะมาเป็นตัวจิ๋วนะครับตัวจิ๋วและตัวยักษ์ไอ พี่อาร์มจำไม่ได้ว่ามันมาเป็น unit อะไรก่อนแต่ที่แน่เลยก็คือเดี๋ยวเราก็ขึ้นเป็นซาเปียต้อนเลยน่าจะดีกว่านะครับมากันแล้วครับตัวจิ๋วทั้งหลายเหล่านี้ โอเคเพราะฉะนั้นทุกคนกลับบ้านเยี่ยม รวบๆมานิดนึงรวบๆมานิดนึงมากันแล้วเราเริ่มรวบให้เขา เดี๋ยวเราก็จะกระเด็นกลับหลังบ้างนะครับไม่เป็นไรหรอกโอ้โหไม่ค่อยกระเด็นเท่าไหร่เลยครับโอเคกระเด็นนิดนึงนั่นแหละเราเสียเลือดไม่เยอะหรอกครับพวกตัวจิ๋วมันตีไม่แรง และ unit ถัดมาที่เขาจะสู้กับเราเป็นอะไรอยากรู้เหลือเกินเราก็ไปดูกันนะครับว่าเขาจะสู้กับเราเป็นอะไรเนาะโอเค รู้แล้วว่าเป็นอะไร เห็นชัดๆว่าเป็นนักธนูติดตัวไว้แค่ติดตัวไว้นักธนูก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้แล้วเนี่ยครับเดินเดินติดติดไว้โอ้แต่กว่าเราจะฆ่าเขาได้ก็ยากเย็นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยหวดหน้าตายได้หรือยังตายหรือยังครับตายได้หรือยังตายเถอะพี่ขอร้องขนาดเป็นตัวจิ๋วก็ยังอึดนะคราวนี้เป็น ตัวยักษ์ครับผมโอ้ยตัวยักษ์แบบนี้แล้วเราจะสู้ยังไงครับ กลับบ้านดีกว่า ตายเลยทีเดียวเอาเป็นจอมเวทเนาะจอมเวทแล้วเป็นสเปียร์ตอนนะครับเราก็จะเอาหอกแล้วโยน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 แบบนี้ก็น่าจะได้อยู่แล้วฝั่งเขาทำไมถึงมีธนูมาด้วยครับ ธนูมาจากไหนครับพี่ไอ้พวกตัวยักษ์พวกนี้ก็ตีแรงอยู่นะ ตายซะไม่ค่อยจะสตันเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าฝั่งเขาเป็นเกาะคนป่านั่นเองปูคราวนี้มาเป็นสเปียร์ตอนคนป่าครับมาพร้อมกับ ซอสวาดด้วยประเด็น ซอสวาดตัวจิ๋ว บึ้มบึ้มไปก่อน เดี๋ยวเราใช้ทริคล่อเขาเราจะล่อเขาได้ไหมเหมือนจะล่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่ โอ้โหพี่ก็ตีแรงตีเร็วตีโหดตีเถื่อนล่อไม่ได้แล้วครับ <laughs> พี่ก็ไม่ยอมเชื่อฟังเราครับผม จะไหวไหมเนี่ยเราเนี่ยจะไหวไหม บึ้มเข้าไปกระเด็นโดนหลังอะไรคือกระเด็นโดนหลังครับ ภาคผิดผิดถูกถูก โอ้โหฝั่งนู้นมาอีกแล้วครับคราวนี้รู้สึกว่าจะมาเป็นจอมเวทด้วยนะครับเนี่ยเราก็พยายามสู้เต็มที่เหมือนกันเหมือนกับว่า จะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องใช้ skin ช่วยดูว่าจะเป็น skin อะไร แตกจริงครับเอา skin อะไรมาเล่นดีไฟไหมไฟก็ดีนะครับโอเคเอา skin ไฟมาอัพอะไรดีนี่ดีกว่าเอา Magic Cube ขึ้นมาก่อน block damage แล้วก็ยักษ์ด้วยโอเคโอเคผมมาถึงเอาเป็นคนเก็บแร่ก่อน เดี๋ยวเราขึ้นแล้วก็เราแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยขึ้นเป็น Spearton นั่นเองเนาะแล้วก็ทั้งฝั่งเขาเอ้ยไม่ใช่ฝั่งเราตอนนี้ป้อมมีมงกุฎแล้ว การที่ป้อมมีมงกุฎก็หมายความว่าเราจะได้ทองพิเศษเพิ่มขึ้นมา80นั่นเองทองที่เพิ่มขึ้นมานี้ก็คล้ายๆกับเรามีคนเก็บแร่เพิ่มมาอีก1คนเนาะซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่โกงครับเพราะว่าเราสร้างคนเก็บแร่แค่8แต่ประสิทธิภาพนั้นมีถึง9เลยทีเดียว เยี่ยม เป็นอะไรที่ดีเป็นอะไรที่ดีจัดไปฝั่งเขาน่าจะมาแล้วมั้งเขาจะมาเป็นซอสบาทก่อนนะครับนั่นไงมาละเราล่อมันขึ้นมาแบบนี้ นั่นแหละแล้วเราก็ค่อยๆตีเข้าไปครับโอ้โหพี่เขาโหดพี่เขาเถื่อนครับนั่นขนาดเรา block damage แล้วนั้นนะพอตีไปสักพักหนึ่งพี่เขาจะตีเราไม่โดนนะครับอยู่ดีพี่ก็จะอ่อนขึ้นมาซะงั้นโอเคโอเค โอเคนั่นแหละ โอเคนั่นแหละเยี่ยมเดี๋ยวเอา Spearton ตัวนี้ไปรับศึกนะครับเพราะต่อไปจะเป็นนักธนู นั่นแหละครับเขามากันแล้วครับแค่จูก็พอมั้งเพราะว่าพี่อาร์มต้องการถ่วงเวลาให้เราได้สร้างจอมเวทนะครับ เราก็จูอยู่อย่างนี้แหละเขายิงเราไม่โดนหรอกเราโหดเราจูพิวครับ มาดิเพื่อนยิงมา มาแล้วครับฝั่งเขามาละ คราวนี้เข้ามาเป็นซอสบาทนั่นเองเราจะฆ่าซอสบาทพวกนี้ก่อนด้วย unit ที่เรามี บึ้ม เรารอจังหวะอีกทีแล้วบึ้มอีกทีครับ Spearton เราตายไปแล้วนะครับเฮ้ยไม่ตายครับ Spearton ไม่ตายใครเห็นก็ว่าตายแต่ไม่ตายครับผม ตายแล้วครับใครเห็นก็ว่าตายครับ ตายเลยครับผม โอเคมันก็จะฆ่า minion เรา มันก็จะพยายามฆ่า minion เราเราก็จะพยายามฆ่า นักธนูมัน นักธนูจิ๋วพวกนี้ครับไม่ธรรมดา โอเคล่อเข้าไว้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 นั่นแหละ ล่ออะไรครับพยายามเอาจอเวทเราออกจากสนามรบอย่าให้มันไปยืนแทงหน้าบ้านเขา ดึงเขาออกมาครับดึงเขาออกมานั่นแหละต้องดึงเองนะ เพราะจอมเวทพี่จอมเวทเราโหดนะครับเขาจะไม่ออกมาด้วยตัวเองครับ ทีนี้เราควรเอาเป็นคนยักษ์บ้างนะเพราะว่าเราต้องทำการกระทืบพื้นให้โดนจอมเวทนั่นเองนะครับ พี่ก็จะเริ่มโหดแล้วนะตอนนี้นะป้ายเอาไปสู้เล็งจอมเวทอย่างเดียวครับไม่ต้องเล็งอะไรใคร พี่อาร์มว่าเดี๋ยวเราจะได้เลิกโจมตีแล้วล่ะ ได้เลิกงามยามดีโจมตีสักทีครับมี burn damage อะไรมากมายจอมเวทมาถึงหรือยังครับทำไมมาถึงช้าจังครับเรารอจะระเบิด เหยียบพื้นใส่อยู่นะครับมาละมาละตัวแรก เหยียบประมาณนี้โดนแน่นอนตึ้มโดนครับผมแต่ไม่ตายครับทำไมเขาถึงไม่ตายครับทำไมเขาถึงอึดเขาถึงทนขนาดนี้ครับปื้ชตายโอเคเรารอกระทืบพื้นอีกสักหนึ่งรอบฝั่งเขานี่จะติด burn damage ไปด้วยเรื่อยๆนะครับพยายามอยากไปเอานักธนูข้างหลังจังเลยไปเอานักธนูข้างหลังดีกว่าครับเราไม่ยอมให้เขายิงเราฟรีแน่นอนครับ เรากระทืบพื้นได้ไหม กระทืบพื้นหายโอเคใช้ได้ ตีหลังได้ไหมเนี่ยสเปียร์ตอนพวกนี้เนี่ยตีหลังได้ครับใครบอกตีไม่ได้ เขาอนุญาตให้เราตีเราก็ตีครับ บึ้ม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 หายโอเคครับหมดยังมีเว็บถัดไปไหมเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห ยักษ์ใหญ่ ไล่ยักษ์เล็กโอเคถอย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  เราเอาเป็นนักนูบ้าง เขามีนักนูเราก็มีนักนู เราไปเอานักนูเขาก่อนดีกว่าครับปล่อยให้เขายิงเราฟรีๆอย่างนั้นไม่ได้ครับเราต้องทำการกระทืบพื้น ชืบหายเป็นแผงโอเค อันนี้เราตีมันโดนไหมเนี่ย มันตีมาอ๋อมันตีไม่โดนจอมเวทเรานี่ใช่ไหม เออตายไปจบต้องอัพมาสู้เลยนะเนี่ย281 282ผ่านโอเค โอ้ก็ยากเหมือนกันนะครับ282เนาะโอเคประมาณนั้นประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยไปต่อ283 284นั่นเองมีภารกิจมากมายหลายอย่างให้เราได้เล่นนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องประมาณนี้ก่อนสวัสดีพี่อาร์มเกมเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม